ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง WKP Auto วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถยนต์ MPV รุ่นใหม่ล่าสุดที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้ นั่นก็คือ Toyota Veloz ปี สองพันยี่สิบห้า รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งที่ผสมผสานความสปอร์ต ความทันสมัย และความคุ้มค่าได้อย่างลงตัวสำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและเดินทางไกล วิดีโอนี้ไม่ควรพลาด เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลย Toyota Veloz สองพันยี่สิบห้า มาในสไตล์ใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่ทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์ที่ให้ความสว่างชัดเจนในทุกสภาพถนน เส้นสายตัวรถถูกออกแบบให้ดูพุ่งไปข้างหน้า เสริมลุคสปอร์ตด้วยสเกิร์ตด้านข้าง ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกพรีเมียม และด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายแบบเลดไลท์ไกด์ที่ต่อเนื่องกันทั้งสองฝั่งให้ความรู้สึกหรูหราและทันสมัย มิติตัวถังของ Veloz ก็ถือว่าใหญ่ขึ้นเล็กน้อยจากรุ่นก่อนหน้า เพิ่มความมั่นใจเวลาขับขี่และพื้นที่ภายในที่กว้างขวางมากขึ้น พูดถึงเรื่องสมรรถนะ Toyota Veloz สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร Dual วี วี ที ไอ ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยหก แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยสามสิบแปด นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากขึ้น แม้จะไม่ได้แรงแบบรถสปอร์ตแต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ทั้งในเมืองหรือเดินทางไกลที่สำคัญระบบกันสะเทือนหน้าแบบแม็กเฟอร์สันสตรัทและด้านหลังแบบทอร์ชั่นบีมปรับจูนใหม่ให้เหมาะกับถนนเมืองไทยมากขึ้น ขับแล้วรู้สึกมั่นคงและนุ่มนวล อีกจุดเด่นของ Veloz คือระบบความปลอดภัยที่จัดเต็มในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี และ บี เอ ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี และกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การจอดรถในที่แคบกลายเป็นเรื่องง่ายนอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัย หก จุดระบบเตือนการชนด้านหน้าและเตือนออกนอกเลน ทำให้ Veloz เป็นหนึ่งในรถ MPV ที่มีระบบความปลอดภัยดีที่สุดในกลุ่มเดียวกัน มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง Toyota Veloz สองพันยี่สิบห้า ออกแบบภายในให้ดูหรูหรากว่ารุ่นก่อน มีการใช้วัสดุตกแต่งแบบ soft touch ในหอลายจุดเพิ่มความรู้สึกพรีเมียมเบาะหนังสังเคราะห์แบบ two-tone สีดำน้ำตาล ปรับพับได้หลากหลายแบบโดยเฉพาะเบาะแถว สอง และ สาม ที่พับราบได้ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียงและโทรศัพท์ หน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อมือถือได้อย่างสะดวกพร้อมระบบเสียง หก ลำโพงที่ให้คุณภาพเสียงน่าประทับใจ นอกจากนี้ยังมีช่องชาร์จ ยู เอส บี สำหรับทุกแถวระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบดิจิตอล และหลังคาซันรูฟสำหรับรุ่นท็อปที่ทำให้ห้องโดยสารโปร่งโล่งยิ่งขึ้น เหมาะกับการเดินทางทั้งในเมืองและออกต่างจังหวัด ราคาของ Toyota Veloz สองพันยี่สิบห้า แบ่งออกเป็น สอง รุ่นย่อย โดยรุ่นเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท และรุ่นท็อปอยู่ที่ประมาณ เก้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับออปชั่นที่ให้มา ทั้งดีไซน์ความปลอดภัยและอุปกรณ์ภายในเหมาะกับครอบครัวที่ต้องการรถอเนกประสงค์ที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน และมีความสบายในระยะยาว โดยสรุป Toyota Veloz สองพันยี่สิบห้า คือรถ เอ็ม พี วี ที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านดีไซน์ความปลอดภัยสมรรถนะและความคุ้มค่าเหมาะสำหรับครอบครัวสมัยใหม่ที่ต้องการรถที่พาไปได้ทุกที่อย่างมั่นใจ หากคุณกำลังมองหารถครอบครัวใหม่ในปีนี้ อย่าลืมแวะไปทดลองขับ Veloz แล้วคุณอาจจะตกหลุมรักมันก็ได้ หากชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง WKP Auto ของเราไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ